สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความยินดีไปยังนายเอมานูเอลมาครงในโอกาสเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสเป็นสมัยที่2เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม 2565 ความว่า พณท่านนายเอมานูเอลมาครงประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสกรุงปารีสในโอกาสที่ท่านเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐฝรั่งเศสอีกวาระหนึ่ง ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีประสบความสำเร็จในภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของท่านทุกประการ การได้รับเลือกตั้งให้ดำรงให้เข้ารับตำแหน่งเป็นสมัยที่2นี้เป็นการยืนยันอีกครั้งอย่างชัดเจนว่าไม่เพียงแต่ท่านจะได้รับความเชื่อมั่นในผลงานความสำเร็จที่ผ่านมาเท่านั้น หากยังได้รับความไว้วางใจให้เป็นผู้สร้างอนาคตที่เจริญก้าวหน้าต่อไปอีกด้วย ความไว้วางใจนี้จะเป็นพลังและแรงขับเคลื่อนความพยายามของทุกฝ่ายในการเสริมสร้างความเป็นเอกภาพในชาติและการรับมือกับความท้าทายทางเศรษฐกิจการพัฒนาทางสังคมรวมทั้งการดำเนินนโยบายสำคัญด้านอื่นๆนอกจากนั้นในขณะที่สันติภาพและความมั่นคงมีภัยคุกคามย่อมเป็นการดีที่สาธารณรัฐฝรั่งเศสภายใต้การนำของท่านยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพและความเข้มแข็งในยุโรปอีกด้วย ประเทศไทยให้ความสำคัญอย่างยิ่งต่อความสัมพันธ์อันใกล้ชิดกับฝรั่งเศสที่ยืนยงผ่านกาลเวลามากว่า3 ศตวรรษ การสนับสนุนและส่งเสริมของฝรั่งเศสภายในกรอบของสหภาพยุโรปที่มีต่ออาเซียนและประเทศไทยเป็นปัจจัยสำคัญในการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับสหภาพยุโรปให้พัฒนาเพิ่มพูนยิ่งขึ้น ส่วนในระดับทวิภาคีนั้นข้าพเจ้ามั่นใจว่าความมุ่งมั่นตั้งใจที่มีอยู่ร่วมกันจะทำให้ความเป็นมิตรไมตรีที่ผูกพันกันมายาวนานในหลากหลายด้านระหว่างประเทศของเรากระชับแน่นแฟ้นเพื่อประโยชน์สุขยิ่งขึ้นไปของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระประมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดหาทุนศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติครั้งที่1วันนี้เวลา 17:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารศรีสวรินทิราคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลเขตบางกอกน้อย ในการนี้พระราชทานโล่และของที่ระลึกแก่ผู้ทำคุณประโยชน์และผู้สนับสนุนการดำเนินงานและการก่อสร้างอาคารศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติ จากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการจัดหาทุนศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติครั้งที่ 1 มีวาระอาทิ ความคืบหน้าการจัดสร้างศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติ การจัดซื้อครุภัณฑ์ทางการแพทย์ การประชาสัมพันธ์และการจัดกิจกรรมระดมทุนเชิญชวนบริจาค ทั้งนี้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลได้ก่อสร้างอาคารศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติจังหวัดสมุทรสาครเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลพระราชพิธีบรมราชาภิเษก และเพื่อให้คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมีศูนย์กลางการผลิตบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ รวมทั้งเป็นศูนย์ให้บริการดูแลรักษาผู้ป่วยสูงอายุตามหลักการทางเวชศาสตร์ผู้สูงอายุ ใช้งบประมาณก่อสร้างทั้งสิ้น 3,200 ล้านบาท ขณะนี้การก่อสร้างระยะที่ 1 แล้วเสร็จร้อยละ 71.79 จะเปิดให้บริการในปี 2566 ส่วนระยะที่ 2 จะเริ่มก่อสร้างในปี 2566 ถึง 2568 แต่ยังขาดงบประมาณในการก่อสร้าง ผู้สนใจร่วมบริจาคเงินเข้ากองทุนศิริราชเพื่อผู้สูงวัยได้ที่ศิริราชมูลนิธิ 3 สาขา ได้แก่ตึกมหิดลบำเพ็ญ โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ และศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษก หรือบริจาคผ่านธนาคารกรุงเทพ เลขบัญชี 901-7-06044-4 และธนาคารไทยพาณิชย์เลขบัญชี 016-4-57906-4 โอกาสนี้ทรงวาดภาพฝีพระหัตถ์พระราชทานแก่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล เพื่อนำไปจัดกิจกรรม และจัดทำเป็นของที่ระลึกให้กับประชาชนที่ร่วมบริจาค หรือนำไปมอบเป็นของขวัญในโอกาสต่างๆ สมทบทุนก่อสร้างอาคารและจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์สำหรับศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติ จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติ ต้นแบบการดูแลผู้สูงอายุอย่างยั่งยืนอาทิ ยุทธศาสตร์การดูแลผู้สูงอายุคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระมหากรุณาธิคุณ ทรงเจิมแผ่นศิลาฤกษ์พระราชทานประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ ศิริราชสถาบันการแพทย์ของแผ่นดิน ประกอบด้วยโรงพยาบาลศิริราช โรงพยาบาลศิริราชปิยมหาราชการุณ ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกและศูนย์วิทยาการเวชศาสตร์ผู้สูงอายุระดับชาติ ความพร้อมของศิริราชเพื่อการชี้นำสังคมผู้สูงอายุตั้งแต่ปี 2528 จนถึงปัจจุบัน มีอาจารย์แพทย์เวชศาสตร์ผู้สูงอายุมากที่สุด และผลิตผลงานวิจัยด้านเวชศาสตร์ผู้สูงอายุมากที่สุดในประเทศ ผลกระทบเมื่อไทยเป็นสังคมสูงวัย ไทยติดอันดับ 3 ใน 10 ประเทศในเอเชียที่ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุพุทธศักราช 2563 เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ไทยที่มีสัดส่วนประชากรสูงอายุมากกว่าประชากรเด็ก และอีก 20 ปีข้างหน้าหรือในปี 2593 จะมีจำนวนผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นมากกว่า 30% และภาพประทับใจจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อผู้สูงวัยสายใยแห่งครอบครัวไทย สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา 2563 เป็นวันที่ 2 วันนี้เวลา 13:35 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปศูนย์ประชุมนานาชาติฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ประจำปีการศึกษา 2563 เป็นวันที่ 2 วันนี้มีผู้ทรงคุณวุฒิเข้ารับพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์และผู้สำเร็จการศึกษาเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรทั้งสิ้น 2,057 คน โอกาสนี้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่าบัณฑิตทั้งหลายเป็นทรัพยากรบุคคลที่ทรงคุณค่าของประเทศเพราะจะต้องเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสรรค์จรรโลงความเจริญมั่นคงของชาติบ้านเมือง การที่จะประกอบอาชีพการงานตลอดจนปฏิบัติแก้ไขปัญหาต่างๆให้บังเกิดผลเป็นประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองได้นั้นแต่ละคนต้องมีความขยันหมั่นเพียรและซื่อสัตย์สุจริตพร้อมทั้งขวนขวายศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมให้ก้าวหน้าอยู่เสมอ ข้อสำคัญขอให้ทุกคนน้อมนำพระราชปณิธานของสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมพระบรมราชชนกที่ว่าขอให้ถือผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่งมายึดถือเป็นหลักในการดำเนินชีวิตและการทำงานถ้ามุ่งมั่นปฏิบัติให้ได้ดังนี้บัณฑิตก็จะสามารถสร้างสรรค์ประโยชน์และความเจริญยั่งยืนให้แก่ชาติบ้านเมืองได้อย่างแท้จริง หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดนิทรรศการภาพวาดศิลปินสองรัชสมัย วันนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดนิทรรศการภาพวาดศิลปินสองรัชสมัยณสมาคมนักเรียนเก่าอังกฤษในพระบรมราชูปถัมภ์เขตห้วยขวาง โอกาสนี้ผู้แทนพระองค์ประทานโล่เกียรติคุณแก่ศิลปินและผู้สนับสนุนการจัดงานที่เฝ้าถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย นิทรรศการภาพวาดศิลปินสองรัชสมัยสมาคมนักเรียนเก่าอังกฤษในพระบรมราชูปถัมภ์จัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบ 88 ปีแห่งการสถาปนาสมาคม ภายในงานจะแสดงผลงานของศิลปินกว่า 50 ผลงาน สร้างสรรค์ด้วยเทคนิคต่างๆ อาทิ การใช้สีชอล์กผลงานภาพวาดชื่อความรักโดยอภิชัยการิการ สะท้อนถึงความรักและสายใยแห่งความผูกพันของพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวรีกรมหมื่นสุทธนารีนาถที่ทรงมีต่อสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ผู้สนใจสามารถเข้าชมได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 11 มิถุนายน 2565 รายได้ส่วนหนึ่งจากการจำหน่ายภาพวาดจะถวายแด่พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวรีกรมหมื่นสุทธนารีนาถเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีวิทยาเขตสมุทรปราการ วันนี้พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีวิทยาเขตสมุทรปราการ ในการนี้ได้รับฟังการบรรยายสรุปผลการยกระดับคุณภาพกระบวนการผลิตครูของคณะครุศาสตร์และคณะร่วมผลิต ซึ่งมีเป้าหมายในการสร้างบัณฑิตครูฐานสมรรถนะตามมติสภาคณบดีครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศในการกำหนดสมรรถนะครูศตวรรษที่ 21 ที่พร้อมรองรับการเปลี่ยนแปลงในทุกบริบทด้านการศึกษาจำนวน 17 สมรรถนะ รวมทั้งส่งเสริมศักยภาพนักศึกษาในบริบทการจัดการเรียนรู้สมัยใหม่ด้วยกลไกเกมและโลกเสมือนจริง นอกจากนี้ยังได้รับฟังแนวคิดการยกระดับคุณภาพการศึกษาที่มุ่งเน้นการสร้างบัณฑิตนักปฏิบัติของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ และคณะวิทยาการจัดการที่พัฒนาหลักสูตรทั้งในระดับปริญญาและระดับประกาศนียบัตรเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงานและการพัฒนาสมรรถนะกำลังคนระดับสูงผ่านหลักสูตร Reskills Upskills และ New Skills ตลอดจนร่วมการจัดการเรียนการสอนรายวิชาเพื่อพัฒนาตนเองให้กับนักศึกษาคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์ ในตอนบ่ายได้รับฟังแผนดำเนินการโครงการพัฒนา Soft Skills ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคมปีงบประมาณ 2565 เป็นการจัดการเรียนรู้ข้ามศาสตร์แบบลงมือปฏิบัติจริงใช้ชุมชนท้องถิ่นเป็นฐานเน้นสร้างนักศึกษาให้มีทักษะการคิดวิเคราะห์ทักษะสื่อสารองค์ความรู้เพื่อแก้ไขปัญหาทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยปราศจากข้อขัดแย้งและมีความคิดสร้างสรรค์ด้วยทักษะการสร้างนวัตกรรมสังคม องคมนตรีประชุมการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายและการตรวจเยี่ยมดำเนินงานในพื้นที่มูลนิธิโครงการหลวง วันนี้นายจรัญธดากนสูตรองคมนตรีประธานกรรมการมูลนิธิโครงการหลวงและพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงร่วมประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติตามนโยบายครั้งที่ 2565 ณ ห้องประชุมศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนะการทิเบตดำริจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเร่งการขับเคลื่อนงานส่งเสริมคุณภาพชีวิตแก่ราษฎรชาวปากาเกยอในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตออำเภอแม่ระมาดจังหวัดตากภายใต้โครงการหลวงโมเดลระยะเวลา 5 ปีมุ่งสู่การแก้ไขปัญหาความยากจนพัฒนาอาชีพด้วยหลักใช้พื้นที่น้อยแต่ได้มูลค่ามาก เริ่มจากการกำหนดขอบเขตพื้นที่ป่าและพื้นที่ทำกินสร้างความเข้าใจกับชุมชนให้ตระหนักถึงผลเสียของการทำการเกษตรที่ผิดวิธีโดยมีนักพัฒนาร่วมเป็นพี่เลี้ยงชุมชนอย่างใกล้ชิดมีนักวิชาการติดตามงานและถ่ายทอดองค์ความรู้อย่างต่อเนื่อง รวมทั้งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นโดยเฉพาะน้ำเพื่อการเกษตรอุปโภคและบริโภค ขณะนี้ได้จัดสร้างอ่างเก็บน้ำแม่หินหลวงน้อยแล้วโดยอยู่ระหว่างการจัดหางบประมาณในส่วนของระบบส่งน้ำให้สามารถกระจายน้ำอย่างทั่วถึงส่งเสริมพืชทางเลือกสำหรับปลูกหลังนาได้แก่ถั่วเหลืองผิวดำข้าวสาลีและถั่วขาวเพื่อเพิ่มรายได้ทดแทนการปลูกพืชเชิงเดี่ยวตามมาตรฐาน GAP อย่างเคร่งครัด คัดคุณภาพสับปะรดซึ่งเป็นพืชส่งเสริมหลักให้แก่เกษตรกร อบรมถ่ายทอดความรู้การผลิตกาแฟอาราบิก้าซึ่งปลูกในระบบอนุรักษ์ภายใต้ร่มเงาป่าพร้อมวางแผนขยายพื้นที่ปลูกไปยังบ้านว่าเบยเดและป่าชุมชนบ้านเลอตอ ทั้งยังเริ่มจัดประชุมเกษตรกรผู้สนใจการปลูกกัญชงเพื่อนำไปสู่การแปรรูปที่สอดคล้องกับความต้องการของตลาด นอกจากนี้ศูนย์เลอตอยังมุ่งสร้างคุณค่าหัตถกรรมชนเผ่า ขณะนี้ได้เริ่มการเก็บข้อมูลการทอและย้อมสีธรรมชาติผ้าปากาเกยอบ้านจอคีบ้านปฏิมาโจบ้านห้วยโป่งและบ้านเลอตอพร้อมถอดองค์ความรู้ลายผ้าโบราณเพื่อการอนุรักษ์และต่อยอดเชิงพาณิชย์ จากนั้นพลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเดินทางไปที่หน่วยวิจัยโป่งน้อยบ้านโป่งน้อยตำบลแม่วินอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ เดิมเป็นแหล่งรวบรวมงานวิจัยและการคัดเลือกพันธุ์ส้มจากต่างประเทศแต่ปัจจุบันปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่ป่าสร้างรายได้เน้นปลูกไม้ผลยืนต้นเช่นอะโวคาโดและไม้ป่าโตเร็วเช่นจันทองเทศ และในปีนี้โครงการหลวงได้เตรียมปลูกกาแฟพันธุ์ใหม่คือ T90 ในพื้นที่เพิ่ม ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดพิธีประกาศสำเร็จการศึกษาและมอบขีดหมวกพยาบาลวิชาชีพแก่นักศึกษาพยาบาลทุนพระราชทานรุ่นที่ 2 ประจำปีการศึกษา 2564 ที่ห้องประชุมออดิทอเรียมอาคารสโมสรบริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติจำกัดมหาชนศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์เลขาธิการราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์และรองศาสตราจารย์ทัศนาบุญทองคณบดีคณะพยาบาลศาสตร์วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เป็นประธานในพิธีประกาศสำเร็จการศึกษาและมอบขีดหมวกพยาบาลวิชาชีพ
แพทย์หญิง โฆสิตชัยวัฒน์ นางสาวจุฑา
แก่นักศึกษาพยาบาลทุนพระราชทานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีชั้นปีที่ 4 รุ่นที่ 2 ประจำปีการศึกษา
สิทธิมงคล
2564 จำนวน 63 คน คณะพยาบาลศาสตร์วิทยาลัยวิทยาศาสตร์การแพทย์เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์มุ่งผลิตบัณฑิตสนองพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพื่อให้ประชาชนทุกคนได้รับบริการทางการรักษาพยาบาลที่เป็นเลิศด้วยความรู้ความสามารถในศาสตร์ทางการพยาบาลและศาสตร์ที่เกี่ยวข้องมีคุณธรรมจริยธรรมเป็นพลเมืองดีสร้างสรรค์ประโยชน์ต่อสังคมและมีจิตอาสาทำงานเพื่อส่วนรวม จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ